เริ่มจากนางแนนซี่เรแกนหนึ่งในสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในศตวรรษที่ 20 โดยชื่อเสียงความเป็นหญิงแกร่งและภรรยาผู้อุทิศตนเพื่อสามี นายแอนโตนิน สกาเลียผู้พิพากษาศาลสูงสุดของสหรัฐที่เสียชีวิตอย่างฉับพลัน เขาเป็นผู้พิพากษาชาวอเมริกันเชื้อสายอิตาลีคนแรกในศาลสูงสุด การเสียชีวิตของเขาสะเทือนการเมืองสหรัฐว่าใครจะได้ขึ้นรับตำแหน่งแทน จอห์น เกลนวีรบุรุษขวัญใจชาวอเมริกันเพราะเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่โดยสารบนยานอวกาศเมอร์คิวรี7โคจรรอบโลกได้สำเร็จจนวงการอวกาศสหรัฐไล่ทันโซเวียตในยุคนั้น หลังเกษียณแล้วเขายังดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกสหรัฐอีกเป็นเวลานานด้วย ขาดไม่ได้เลยกับนายฟิเดล คาสโตรบิดาผู้ปกครองคิวบามานานกว่า 60 ปีรอดพ้นการลอบสังหารมานับไม่ถ้วนจนเสียชีวิตอย่างสงบ ประชาชนส่วนหนึ่งเศร้าโศกเสียใจอีกส่วนหนึ่งกลับยินดีที่ผู้นำคอมมิวนิสต์จากไปแล้ว เขาคือนักมวยเจ้าสังเวียนที่ประกาศตัวว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมูฮัมหมัดอาลีตำนานบ็อกซิ่งที่มีผู้คลั่งไคล้หลายล้านคนทั่วโลก อาร์โนลด์ ปาเมอร์หนึ่งในนักกอล์ฟผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกชนะมากกว่า 90 ทัวร์นาเมนต์และเป็นผู้มีบทบาทสำคัญทำให้กีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้ แฟนเพลงทั่วโลกต่างตกตะลึงกับการจากไปของตำนานวงการเพลงปรินซ์ฉายา The Purple One ผู้ชนะรางวัลแกรมมี่ 7 สมัยแต่กลับเสียชีวิตที่สตูดิโอของเขาด้วยวัยเพียง 57 ปีเท่านั้น
Ground control to Major Tom.
วงการดนตรียังสูญเสียตำนานเพลงร็อกเดวิดโบวีผู้สร้างแนวดนตรีโลกตลอด 40 ปีที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับข่าวการเสียชีวิตของนายจอร์จไมเคิลเมื่อไม่นานมานี้ ในยุค 80 ไม่มีใครไม่รู้จักเขา จากวงดนตรีแวมมาเป็นศิลปินเดี่ยวกับผลงานเพลงสร้างชื่อ Artiface และ Freedom 90 นอกจากศิลปินเหล่านี้แล้วผู้ร่วมก่อตั้งวงร็อก Country The Eagles นายเกลนเฟรย์เสียชีวิตหลังสร้างเพลงฮิตมามากมาย โลกหนูน้อยพ่อมดแฮร์รี่พอตเตอร์ได้สูญเสียตัวร้ายผู้เลื่องชื่อศาสตราจารย์สเนปหรือนายอลันริกแมนไปตลอดกาล และล่าสุดแครี่ ฟิชเชอร์ผู้รับบทเจ้าหญิงเลอาของมหากาพย์ภาพยนตร์ Star Wars ได้เสียชีวิตแล้วด้วยวัย 60 ปี หลังจากก่อนหน้านี้ต้องรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินจากหัวใจหยุดเต้น ครอบครัวเพื่อนนักแสดงและแฟนภาพยนตร์ Star Wars ต่างเศร้าโศกเสียใจและร่วมอาลัยกันทั่วโลก ทีมข่าวต่างประเทศ Springnews รายงาน
Is no life I know to compare with pure imagination.